สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมยางรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะคะ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ นะ อันนี้หนุ่มเอามาจับคู่นะคะ พอดีว่าได้มาแยกกันเนาะ แต่ว่าเอามาจับคู่กันเพราะว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน ทรงยางเหมือนกัน แล้วก็สภาพยางใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า หนึ่งสี่เก้าขีดหนึ่งห้าสาม นะคะ แจ้งรหัสตัวนี้มาได้เลยเนาะ หนึ่งสี่เก้าขีดหนึ่งห้าสาม นะคะ ตัวนี้ยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางหล่อดอก สภาพดอกก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ป่าไม่รั่วสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ก็ สิบสองจุดสี่ ขีดที่สิบสี่ ใส่รถแทรกเตอร์ สามสิบสี่ แรงม้านะคะ ถึง สี่สิบ แรงม้า จริงๆ สามสิบสอง แรงม้าก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ก็หลักๆนะคะ ก็จะ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบ แรงม้านะคะ ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเนาะ ตามสภาพยางมือสองนะคะ พี่ๆท่านใดที่รับได้ก็จัดไปเลย ตัวนี้คู่ละ หกพันสามร้อย บาท รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ รวมส่งทั่วไทยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดสองเจ็ด ไอ ดี ไลน์ ก็ตามนี้เลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มารับเองหน้าร้านได้ทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ นี่พาชมเนาะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเนาะ พี่ๆท่านใดที่จะซื้อแยกนะคะ แยกเส้นแล้วก็ขายเนาะ ทักทายมาพูดคุยกันหลังไมค์เนาะ สำหรับตัวนี้จับคู่ก็อยู่ที่คู่ละ หกพันสามร้อย บาทนะคะ สนใจยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ